สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องมีความฝันของพี่สุนทรมาเว้าสู่ฟังครับผม ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ตัวเลขมันก็เป็นแค่แนวทางครับ ก็มีทั้งเข้าและบ่เข้าเป็นเรื่องปกติเนาะครับเนาะ บางคนจะอาจฝันดีแต่ว่าเลขยังบ่เข้าก็มีคือกันครับผม อาจจะบ่เข้างวดนี้ อาจจะมาเข้าย้อนหลังก็ได้ ก็เป็นไปได้เบิดครับผม คือจั่งเลขที่บ่าวหน่องเคยฝัน 7789 ทะเบียนรถ บางคนก็ซื้อเลขใหญ่ บางคนก็ตามเลขรายวัน บางคนก็ตามเลขเพื่อนบ้าน ก็ตามมาแต่พุ้น มันบ่ออก มันก็เพิ่งมาออกงวดหว่างหั้นที่ผ่านมา 798 หลายคนก็ได้โชคกับบ่าวหน่อง บ่าวหน่องก็ดีใจนำครับ แล้วก็เลขรถตาไค 189 189 หลายคนก็ได้โชค บ่าวหน่องก็ดีใจนำครับผม มื้อนี้พี่สุนทรครับ เพิ่นฝัน เพิ่นบอกว่าเพิ่นได้ขับรถป้ายแดงครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นได้ขับรถป้ายแดงในฝันน่ะ นะ โอ้ย บ่าวหน่อง อ้ายดีใจแฮง ได้ขับรถอันคันบักใหญ่เลย ป้ายแดง เพิ่นว่า จนได้ออกรถใหม่ เพิ่นว่า อัน เพิ่นมีเงินหลาย เพิ่นว่า จนได้ซื้อรถป้ายแดงมาขี่ เพิ่นว่า อ้ายดีใจแฮง เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ในฝันน่ะ เพิ่นบอกว่ามีคนอันมาบอก เพิ่นบอกว่า อัน อิหยังอะ ประมาณว่า มีคนมาบอกว่า เพิ่นสิมีการขายรถ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพิ่นว่าสิมาขายรถอีหยังนอ เพราะว่านี่ โอ้ย ก็รถที่ว่าเจ้าอยากได้นั่นล่ะ ว่าซั่น พอบัดนี้ เพิ่นก็เลยว่า เงินมีบ่น้อ เพิ่นว่า เพิ่นก็ว่า แล้วก็มีเสียงเสียงหนึ่งแทรกขึ้นมาว่า เป็นหยังสิบ่มี เงินเจ้าเต็มอยู่นั่น ว่าซั่น เพิ่นก็เลยไปเบิ่งรถ เพิ่นว่า แล้วเพิ่นก็เว้าแล้วเพิ่นก็ยิ้ม เพิ่นว่า โอ้ย บ่าวหน่องเอ้ย อ้ายไปฮอดอันหม่องเขาขายรถ เขาเตรียมรถไว้ให้อ้ายเลย เพิ่นว่า เขาเตรียมรถไว้ให้อ้ายอย่างดีงามเลย เพิ่นว่า เช็ดอย่างเหลื่อมเลย เพิ่นว่า พอบัดนี้อ้ายก็ไปรับรถ บัดนี้อ้ายไปเห็นทะเบียนรถป้ายแดงในฝันน่ะ งามๆ บ่าวหน่องว่า เอ้า เจ้าคือจำได้เลขทะเบียนรถ ว่าซั่น โอ้ย ก็บ่ฮู้แล้วเนาะ ก็แนวมันฝันเนาะ มันฝัน มันเห็นแบบ มันเหมือนจริงแฮงเด้ เพิ่นว่า มันเหมือนจริงแฮงในฝันน่ะ เพิ่นบอกว่า เขาก็มาให้ถ่ายรูป บัดนี้ มืออ้ายน่ะ มันไปเคาะถืกอันทะเบียนรถ เพิ่นว่า ทะเบียนรถกะ ดังเพลงขึ้นมา ลาวว่า ห้วย คือสิคักแท้ เพิ่นว่าซี้นะ ลาวก็ว่าฝันบ้าๆ บ้องๆ ไปได้บ่าวหน่องเอ้ย ว่าซั่น แต่ว่าคันถืกบ่ถืกอย่าว่ากันเด้ เพิ่นว่า บ่าวหน่องว่ามันเป็นไปได้เบิดล่ะความฝัน อิหยังมันก็บ่แน่ได้ ฝัน บางคนอาจสิว่าฝันบ้าๆ บ้องๆ อาจสิถืกเลขก็ได้ มันก็เป็นไปได้เบิดเด้ บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยถามทะเบียนรถ จำทะเบียนรถได้บ่ จำได้ อ้ายสะดุ้งตื่นขึ้นมา อ้ายมาเขียนทะเบียนรถไว้ก่อนเลย เพราะว่าหยัง ย้านมันลืม เพิ่นว่าซี้นะ อ้ายลุกขึ้นมา แล้วก็มาเว้าให้เมียเพิ่นฟัง เพิ่นว่าได้ มาเว้าให้เมียฟัง เมียว่า เฮ้ย เจ้าคิดหลายซื่อดอกมั้ง อันเห็นแต่เจ้าจ่มว่าอยากได้รถใหม่มานี่ โดนแล้วว่าได้ จั่งใด๋เพิ่นก็มาฝัน เพิ่นว่าซี้นะ ว่าบ่แน่เด้ อาจถืกเลขงวดนี้ อาจสิไปซื้อรถป้ายแดงก็ได้ เป็นไปได้เบิดเด้บัดนี้ บัดนี้เลขทะเบียนในฝันเด้อครับเด้อ 8568 8568 นี่เพิ่นว่าเลขทะเบียนรถที่เห็นในฝัน เป็นทะเบียนรถ รถป้ายแดงเพิ่นว่า 8568 อายุคนฝัน 50 ปีครับ พี่สุนทร ก็เป็นเอฟซีท่านหนึ่งที่เพิ่นเล่นพระ คือกันกับบ่าวหน่อง เพิ่นก็บูชาหลวงปู่สรวงไปก็หลายองค์ แล้วก็หลวงพ่ออื่นๆ ก็หลายองค์คือกัน เพิ่นก็บัดนี้เพิ่นฝัน เพิ่นก็เลยมาบอกสู่ฟัง เพิ่นก็บ่เคยบอกให้บ่าวหน่องฟังจักเทื่อดอก ส่วนมากก็มีแต่เว้าเรื่องพระกัน แต่จั่งใดมามื้อนี้ มาเว้าเรื่องไอ้ฝันให้ฟัง บ่าวหน่องก็ขอบคุณหลายๆ ครับ บัดนี้ก็เลยว่า เอามาแบ่งปันเอฟซีก่อนนะว่าซั่น ลาวก็ว่าอย่าเพิ่งไปเว้าก็ได้บ่าวหน่องเอ้ย เพราะว่ามันฝันบ้าๆ บ้องๆ ฝันแปลกๆ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ บ่าวหน่องว่าบ่บ้าบ่บ้องเด้อ ฝันเห็นเลขชัดปานนี้ บ่าวหน่องบอกเพิ่น เพราะว่าบางคนเพิ่นย้าน ย้านให้เลขมาแล้วมันบ่เข้า แล้วย้านถืกคนด่าคนฮ้ายเพิ่นว่า บ่าวหน่องว่ามันบ่เกี่ยวดอก คำว่าตัวเลขมันมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกติ ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ เลขพี่สุนทรครับ 8568 8568 นี่คือทะเบียนรถป้ายแดง แล้วก็อายุคนฝัน 50 ปีครับ จั่งใดก็ขอให้ทุกคนได้มีโชคไปนำกัน ทุกๆ งวด บ่ว่าสิเป็นเลขรายวัน หรือว่าเลขเพื่อนบ้าน ก็ขอให้ทุกคนได้มีโชคครับ ซุมื้อนี้เลขใหญ่คนบ่ค่อยปานใด เท่าที่อันนี้มานะ บางเจ้าขายลอตเตอรี่ก็ยังเหลือนะ ก็ยังเหลือ ก็เบิด เบิดเป็นบางรุ่น เบิดเป็นบางเลข อิหยังประมาณนี้ บางเลขก็บ่เบิดก็มีคือกัน ส่วนมากคนสิไปเล่นเลขรายวัน เลขเพื่อนบ้านหลายกว่า แต่ว่าถ้าผู้ใดซื้อลอตเตอรี่ใบใดไว้ ก็ขอให้มีโชคทุกๆ รางวัลนะครับ บ่าวหน่องเป็นกำลังใจให้ บ่าวหน่องก็ขอขอบพระคุณเอฟซีทุกๆ คน ที่ส่งฝันส่งเลขมาให้บ่าวหน่อง เพื่อให้บ่าวหน่องได้มาเว้าลงช่อง คันบ่มีเอฟซีส่งเลขส่งฝันมา บ่าวหน่องก็จักสิไปหาเลขหาฝันในไสมาลง เพราะว่าช่วงนี้บ่าวหน่องก็บ่ค่อยได้ออกข้างนอกเนาะ ก็มีเอฟซีนี่ล่ะ ที่เป็นเมตตาส่งฝันมาให้ฟัง เล่าฝันให้ฟัง ส่งเลขให้ฟัง บางคนก็ไปจุดธูปไปซื่อ บางคนไปวัด ไปเฮ็ดบุญจั่งซี้ จุดธูปก็ส่งเลขมาให้เบิ่ง จุดธูปก็ส่งเลขมาให้เบิ่ง ก็มีคือกันครับ หลายคน ช่วงนี้ก็มีตัวเลขหลายโตครับ แต่ว่าบ่ฮู้สิเรียงลำดับในการเว้าจั่งใด บางคนให้แต่เลขธูปมา แล้วก็บอกว่าไปจุดธูปอยู่นี่มา ได้เลขตัวนี้มา ประมาณนี้ ก็จั่งใดเดี๋ยวบ่าวหน่องสิค่อยเอาเลขธูปเพิ่นมาบอกสู่ฟัง บางคนก็ฝัน แต่ว่าบ่ได้เลขก็มี แต่ว่าสมมุติเพิ่นฝันเห็นหลวงพ่อโสธรจั่งซี้ เพิ่นอยู่ใกล้วัดหลวงพ่อโสธร เพิ่นก็ไปวัด เพิ่นก็ไปจุดธูปก็ได้เลขมาจั่งซี้ ก็มีคือกัน ก็เดี๋ยวบ่าวหน่องสิลงฝันให้เบิ่งนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวบ่าวหน่องสิขอตาไค ขอหลวงปู่ ขอแม่ฮันนี่ บางคนก็ว่าเลขเสาแม่ฮันนี่นั่น ออกดีคักบ่าวหน่องเอ้ยว่าซั่น ถืกนำหลายงวดแล้วเด้ 6405 นี่คือเลขเสาแม่ฮันนี่ แม่นบ่ 6405 เลขเสาอยู่ศาลแม่ฮันนี่นะ ก็เดี๋ยวบ่าวหน่องสิตามให้นะครับเนาะ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคน ศรัทธามีบารมีเกิดครับ 8568 นี่คือทะเบียนรถป้ายแดงที่พี่สุนทรเพิ่นฝัน ว่าเพิ่นได้ซื้อรถป้ายแดง เพิ่นได้ขับรถป้ายแดง บ่แน่ครับ ฝันอาจเป็นจริงก็เป็นได้ อิหยังก็เกิดขึ้นได้เบิด ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี สมปรารถนาทุกๆประการครับ ค้าขายก็ให้ร่ำรวยร่ำรวย ผู้ใดอยากบูชาตะกรุดหนุนดวง บ่าวหน่องก็ยังมีให้บูชานะครับ พระหลวงปู่ บ่าวหน่องก็ยังมีให้บูชา ก็ทักไลน์มา สแกน QR code แล้วก็พิมพ์ ID ไลน์ แล้วก็ทักมาหาบ่าวหน่องได้ครับผม ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนา ได้จับเงินหมื่น ได้จับเงินแสน ได้จับเงินล้าน มีโชคไปนำกันครับ 8568 เลขพี่สุนทรครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ